สวัสดีจ้า มาจ้ะ แกงเปอะเนาะจ้ะแกงเปอะหน่อไม้นี่จ้ะ ใส่น้ำข้าวเบื่อลงไปจ้ะพี่น้อง น้ำข้าวเบื่อน้ำยานางเนาะจ้ะ นี่ส่วนประกอบ มีเห็ดหูหนู มีฟักทอง มีบวบเนาะจ้ะ มีพริกหน่วยนำ มีใบแมงลัก ใส่ฟักทองลงไปเลยจ้ะ แกงเปอะจ้า ใส่บวบลงไปจ้ะ ใส่บวบแล้วจ้า จ้า แกงเปอะจ้า ใส่ฟักทอง ใส่บวบ ใส่หมู ใส่ได้ซุอย่างเนาะจ้ะ ใส่เห็ดหูหนูนำจ้ะ